สนุกมาก ดีมาก หลายสาระเลยครับที่ไม่ใช่แค่นักบัญชี
ถ้าครูซื้อของนะแต่ครูยังไม่จ่ายเงินเขานะคะ เราเรียกว่าติดไว้ก่อนหรือซื้อเป็นเงินเชื่อ เราก็เลยจะเรียกว่าเจ้าหนี้ถูกไหมคะเหมือนกันเวลาเราขายไมโลให้กับไม้นะขายไมโลให้กับไม้เราไม่ได้เก็บเงินสด ไม้เนี่ยก็เป็นลูกหนี้เรา พอเข้าใจไหมคะลูกหนี้
เอาจริงๆที่มาแนะแนวตอนวันนี้เนี่ยคิดว่าด้วยวัยของเด็กที่อาจจะยังไม่ได้รู้ถึงวิชาชีพที่หลากหลายมากนะครับส่วนใหญ่เด็กก็จะรู้แค่หมอตำรวจพยาบาลอะไรประมาณเนี้ยครับการที่มาแนะแนวในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นใบเบิกทางให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเพื่อให้น้องๆหรือว่าเด็กๆเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับว่าวิชาชีพเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นครับรวมถึงว่าหนึ่งในวิชาชีพที่เป็นทางเลือกให้กับเด็กๆได้ก็คืออาชีพบัญชีครับ
ถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่มีใครตอบ คือไม่อยากตอบ ก็ไม่เป็นไร ก็จะเปิดแผ่นป้ายต่อไป แต่คะแนนก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบ คะแนน
วันนี้นะครับพวกผมน่ะสนุกมากที่ได้เล่นเกมหลายเกมเลยดีมาก ครูก็สอนเข้าใจได้ชี้แนะในการเรียนการสอนต่างๆ หลายสาระเลยครับที่ไม่ใช่แค่นักบัญชี อยากจะขอบคุณ AllConBiz จำกัดจริงๆครับ
คุณครูทุกคนและพี่ๆทุกคนสอนสนุกมากค่ะ ให้ความรู้ได้ชัดเจน และก็ยกตัวอย่างได้ถูกต้อง ทำให้หนูหายสงสัยค่ะ
สอนสนุกมากค่ะ เป็นการเรียนที่แบบทำให้เราแบบได้เพลิดเพลินไปกับการเรียนนี้ แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ อยากขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ความรู้ดีๆแบบนี้ควรจะมีทุกที่ครับผม
น้องๆทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับน้องๆสนุกกับกิจกรรมซึ่งตอนแรกก็กังวลครับว่าน้องๆจะสนุกและเข้าใจกับกิจกรรมที่ผมทำขึ้นหรือว่าพวกเราได้คิดขึ้นไหมนะครับสรุปสุดท้ายก็จากเสียงหัวเราะของน้องๆรวมถึงปฏิกิริยาตอบรับของน้องๆเนี่ยก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจมากครับ
ทางโรงเรียนเรานะคะก็มีกิจกรรมที่จัดให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาสนใจในโครงการนี้ก็จะมีหลายอาชีพหลายอย่างมากเลยที่เด็กๆสนใจ แต่ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากทางบริษัทมาให้ความรู้เกี่ยวกับบัญชีกับเด็กๆ เป็นประสบการณ์ตรงนะคะที่เด็กๆได้รับจากท่านวิทยากรจะทำให้เด็กๆอ่ะเขาได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วอาชีพบัญชีหรือนักบัญชีเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะพอเด็กๆได้รู้รายละเอียดก็มีความสนใจนะคะชอบมากๆเลยอาชีพนี้ก็เด็กๆก็สนใจในกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมที่ น่ารักมาก เด็กๆได้ใช้ความสามารถตามระดับของเขานะคะ ในเรื่องที่เขาสงสัยนะคะ เขาก็ได้รับคำตอบจากท่านวิทยากรนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วิทยากรนะคะ ให้ความเมตตาให้ความรู้กับเด็กๆในครั้งนี้ค่ะ
กู้ยืม กู้ยืม ดอกเบี้ย แล้วถ้าเราไปลงทุนเราได้อะไรนะ เงินปันผล
ในอนาคตแน่นอนครับโครงการนี้เราก็จะขยายต่อไปจัดให้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนมากขึ้นครับก็อันเนี้ยจะเป็นโรงเรียนแรกนะครับและก็จะมีโรงเรียนต่อๆไปครับรวมถึงอาจจะมีโครงการที่สำหรับผู้ที่สนใจในทางบัญชีโดยตรงแล้วก็จะมีโครงการที่หลากหลายกว่านี้มากขึ้นครับก็ต้องรอติดตามต่อๆไปครับ